โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft Server Minecraft นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับผมผมไม่ได้มาทำอะไรนะฮะคือแล้วก็ไม่ได้มากะว่าจะโปรโมทเซิร์ฟด้วยนะครับคือจะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟหนึ่งเว้ยคือผมไปเห็นในกระทู้มา คือแบบเข้ามาแล้วมันน่าเล่นดีแล้วแบบคนโคตรน้อยอ่ะซึ่งผมเป็นคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟที่มันคนน้อยๆ <laughs> ไม่รู้เป็นไร คือแบบมันสงบแล้วมันหาเพื่อนได้ง่ายนะครับเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ของนี่แบบอื้อหือ คือแบบกดแจกมึงเอารัวๆจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาหาเพื่อนกันเว้ยไอ้ ปฏิโทโททัง เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมถามว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่เวฟไหม อยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นนะฮะก็ เอ่อไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้อะไรให้สักบาทนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะเล่นก็ เข้ามาเล่นได้นะครับผมเดี๋ยวให้พีไว้ด้านล่างเนาะโอเคก็ <laughs> เฮ้ยทำไมพี่เว็บใจดีทำไมเซิร์ฟผมต้องจ่ายตังค์อ่ะคือ วันนี้กูไม่มีคลิปจะถ่ายพอดีนะครับแล้วก็ไปหาเซิร์ฟเล่นกะว่าจะลงคลิปแค่สองคลิปแล้ววันนี้เออแต่ว่ามาเห็นเซิร์ฟนี้น่าเล่นก็เลยมาโอเคแต่กูมาเล่นเซิร์ฟนี้เล่นก็ได้วะเอออะไรอย่างงี้อันนี้คืออะไรเนี่ย สมุดแจ้ง แจ้งเหรอแจ้งแอดมินเหรอเดี๋ยวถามกันแอดมินครับแอดมินครับอืมเดี๋ยวกูต้องถามแอดมินครับ แอดมินครับแอดมินครับผมมีเรื่องจะถามแอดมินครับ <laughs> เอออยากจะรู้ อยากจะรู้ว่า protect เริ่มต้นเอาตรงไหนหรอ อ่ะโอเคผมไม่รู้อะ protect เริ่มต้นเอาตรงไหนวะ protect protect เริ่มต้นมีเปล่า อันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือที่อ๋อมีให้แจกด้วย ฮันน่ะ โอ้โหอ๋อเจสดึงมาเลยว่ะ เยสโอ้ยมีแจกเงินนะครับผมแล้วก็บัตรออนไลน์นะฮะ ฮะบัตรออนไลน์ใน <laughs> ในบัตรออนไลน์กูเอาเอาเอาบัตรบัตรออนไลน์ไม่เห็นได้เลยเอ้ยมีบินฟรีด้วย เดี๋ยวเราถามกัน เดี๋ยวเราถามแอดมินครับผม บัตรออนไลน์ทำไมผมคลิกแล้วมันไม่ได้ ต้องถามต้องถามมีปากต้องถามไม่ใช่มีมือต้องพิมพ์ถามนะฮะต้องพูดอย่างนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือยศนะครับโอเคอันนี้คือ shop เนี่ยผมเห็นเขานั่งทำเนี่ย <laughs> เหมือนจะยังไม่เสร็จผมกำลังแก้ให้โอเคโอเคครับโอเค เนาะโอ้โหมีแอดมินสองคนด้วยโคตร peak หรือว่าคนนี้ใช่แอดมินป่าวะไม่แน่ใจเอ้ยน่าจะใช่นะครับทุบทุบได้เออทุบได้มึงก็น่าจะใช่เนาะโอเคครับผมตรงนี้มีเป็นเอ่ออะไรเนี่ยเหมือนจะยังไม่เปิดนะครับเซิร์ฟเวอร์เพิ่ง คือผมถามเขาว่าเขาเพิ่งทำเสร็จนะครับผม เฮ้ยเพิ่งทำเสร็จไว้อันนี้คืออะไรเนี่ย quest อ่ะ quest เอ้ยมี quest ด้วยเว้ยเฮ้ย ปฏิโถโถทังเดี๋ยวนะ เอ่อ warp อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว warp อยู่ตรงไหนมากูบินหานานแล้วนะ warp เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปะเนี่ยป้าย warp ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าอันนี้คือสร้างทีมนะครับ warp เหรอ warp เหรอ warp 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 บินอ้อม บินอ้อมทั่วโลกโอ้โหกูวิ่งวนอยู่แถวเนี้ย warp อยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้เหรอเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์อาจจะเป็น warp ก็ได้ใครจะไปรู้ ไหนวะ อ้าวชิบหายเดี๋ยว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 เอ่อไม่คิดจะมี warp เนี่ยแหละ หรือว่าตรงนี้วะแน่โอ้โหเลยวิแวว warp กูเหลือเกินเดี๋ยวถามกันแอดมิน warp ตรงไหน <laughs> ตรงไหน warp ตรงไหนอะตรงนี้มั้ยเนี่ยใช่วะ ไม่ใช่ดิมันเป็นอะไรเหมือนกับข้อห้ามอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับ แต่ว่า warp warp ดิดอ๋อ นี่ไง warp ไอตัวนี้เหรออ๋อ เดี๋ยวเราพิมพ์บอกอ๋อ เจอละอืมโอเค อ๋อไอตัวนี้ก็เป็น เอ็น พี ซี เหรอ โอ้ยมี warp ด้วยนะครับผม item ฟรีอะไรต่างๆนี่บินโอ้โหอย่าบอกนะว่ามีหกโลกเนี่ย แหม โลกนี่เยอะเชียวเดี๋ยวนะผมถามกันแอดมินถ้าถ้าผมโปรโมทให้นี่มีของรางวัลไหม <laughs> คือเขาไม่รู้นะว่าผมเป็น vvfwave kung นะครับเขาไม่รู้ผมไม่ได้บอกนะฮะเราไม่ใช่ <coughs> มีตีน กูเลิกอัดแป๊บ กูเลิกอัดแป๊บ <laughs> กลัวโดนตีนเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนเหมือนจะมีหลายโลกนะครับตอนนี้ เหมือนจะมีหลายโลกนะครับตอนนี้ก็คือตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราถ้าเราไปโลกเดี๋ยวนะผมลองไปโลกหนึ่งดู ถ้าโลกหนึ่งฝนตกแสดงว่าเป็นโลกเดียวกันแต่แค่คนละ warp โอเคใช่ มันเป็นโลกเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละ warp แค่นั้นเองเดี๋ยวนะ พิมพ์ทับ warp ไม่ได้เหรอ โอเค ตอนนี้เรามี protect เนี่ยแล้วกูจะโยนทิ้งทำไม อยากหาที่สร้างบ้านเหมาะๆว่ะ Hello Hello ตรงนี้สร้างได้ปะเนี่ยทำไมมันเรียบจังหวัดดี creeper หวัดดีลูกพ่อยาระเบิด <laughs> เต็มหน้ากูเลยโอเคช่างมันตรงนี้ได้ปะวะ ชึบแน่ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วย <laughs> อะไรวะโอ้โถเอ้ยเฮ้ยตอนนี้เรามี money เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอดูดิ money น่าจะมี ห้าพันนะครับเพราะว่าตอนเริ่มต้นเขาแจกมาใช่ป่ะเออถือว่าดีครับผมแจก ห้าพัน สุดยอดเฟี้ยวฟ้าวกับมะพร้าวแก้วเหมือนกัน Oh my god อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องถามไปมีก่อน แอดมินแล้วถ้าคนดูในคลิป ห้าหมื่น บวกอ่ะได้อะไรได้ได้อะไร <laughs> กูต้องโมโมไว้หน่อยห้าหมื่นบวกเฮ้ยเราต้องออกกับเซิร์ฟเวอร์ให้คุ้มเว้ยเฮ้ยของฟรีมีในโลกมีหนเดียวเท่านั้น เออเราต้องถามแอดมินหน่อยให้แน่ใจเออว่าเราจะได้อะไรว่างั้นเถอะ เดี๋ยวนะ ผมว่าแมงมุมนี่มันก็ ละเกะละกะนะมันจะมาวิ่งมาตอดเราไหมเนี่ย แมงมุมน้อย มาดิลูกมาดิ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 เรียบร้อยตาย เนี่ย อ่ะเงียบเงียบเงียบคิดนานเดี๋ยวก็ตบเดี๋ยวก็ตบไม่กล้าพิมพ์เดี๋ยวก็ตบเออเดี๋ยวกูโดนถีบครับผมไม่ใช่ถีบธรรมดาถีบออกจากเซิร์ฟ เอาวาง โอเคเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ดิน่าจะสิบคูณสิบน่าน่าจะใช่นะครับพื้นพื้นที่ประมาณสิบคูณสิบนะครับ ได้ยศ YouTube เหรอเย้ <laughs> นี่ยศ YouTube ด้วยจริงอะ จริงอะ <laughs> ได้ได้ จัดให้ ให้แล้วถ้า คนติดตาม แปดแสนน่ะ ได้อะไรเพิ่มไหม <laughs> กูเอาของอย่างเดียวกูเอาของฟรีโอเคอันนี้คือตลาดโลกนะครับโอเคอันนี้ตลาดโลกอย่าไป อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจตลาดโลกเออเข้าใจว่าตลาดโลกเราไม่แคร์อืมเรามันไม่ค่อยตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาเล่นเออได้ วาย ที อ๋อโอเคโอเค แม่ได้แค่ วาย ที เสียใจจุง แม่น่าจะมีแบบโปรเทคใหญ่ๆให้เจ้าอันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมาก เออครับครับครับนี่กูครับไว้ก่อนเลย มีปีนป่ายหลังคามีปีนป่ายหลังคา เอ่ออันนี้เป็นบล็อกขายใช่ไหม อันนี้อันนี้คือเราเอามาขายปะ เออใช่วะ อันไหนขายวะ ดูนะ อันนี้เหรอ อันนี้คือซื้อหรือขายเนี่ยอ๋ออันนี้น่าจะขายนะครับ ใช่ปะน่าจะขายนะเหมือนแบบเอาแครอทนะครับผมขายได้อ๋อ ผมว่านะ ทำฟาร์มไก่รวยสุดว่ะ <laughs> ทำไม ก็ดูดิขนไก่ยี่สิบห้าบาทอันเดียว ให้พ่อมึงหยุดหายใจ นะครับผมก็ทำฟาร์มนี้ก็น่าจะรวยเหมือนกันแล้วก็ทำฟาร์มแครอทนี่ก็ไม่ไม่น้อยหน้านะ แล้วก็ตรงนี้นี่เหมือนก็ยังไม่เปิดนะครับผมไม่เปิดไม่เปิดบ้านมึงทีเออโอเคอันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหอันนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าพาว อันนี้ราคาห้าพาวเหรอห้าพาวห้าพาวแล้วเดี๋ยวอันนี้คือ อ๋ออันนี้คือขายอันนี้คือซื้อเอ้ยไม่ได้อันนี้คือซื้ออันนี้คือเอาไปขาย หยิบได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคโอเคโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาว่าเราสร้างบ้านดีกว่าวะไอ้เราต้องมาสอนเด็กๆโอ้ยกูเหนื่อยเหลือเกิน เอ่อแอดมินครับ รบกวนมา บิดฝนได้ไหม แหลกมากๆ ปรับเช้าให้ด้วย รบกวนมากไปหรือเปล่า จุดจุดจุด จึ๊บ <laughs> มันต้องมีความเกรงใจกันหน่อยละเออนาทีนี้มันจะขอหน้าด้านๆไม่ได้โอเคเราต้องขอแบบ ไม่ดีนะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ <laughs> โอเคกระจายกระจายเนื้อที่นะครับรึบรึบกูทุบกระหน่ำ summer sale โอ้โห thank you แอดมินหลายๆนะครับอุ้ยเซิร์ฟนี้ดีเซิร์ฟนี้ดีอ่ะ เขาเขียนหัวข้อโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ก็ ไอ้นี่นะตอนนี้เขาเขียนโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอ้ โอ้โหมีการมาช่วย แหมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทั้งสองท่าน เฮ้ยโอเค มากูได้เวลาสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวนะ บ้านนี่กูสร้างเป็นอะไรดีเอาเอานี่มาเออเอานี่มาด้วยอืมเดี๋ยวครับครับต้องคราฟของไว้ก่อนนะครับผมก็คือเอานี่ไว้ก่อนเลยแผ่นแผ่น มึงทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรกันเฮ้ยกูตกใจไอ้บ้าโอ้โหคนกูกำลังจ้องดูแบบเมามันทุบทีนี่กูสะดุ้งเลยอะไร โอ้โหเดี๋ยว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  แน่อย่าทำกันอย่างนี้สิใจคอไม่ค่อยดีนะมันกวนตีนนะไม่หยุด นะมึงยังจะไม่เลิก โอเค ออกหน่อยครับออกหน่อยรบกวนออก เอ้า ยังมันจะมาทุบผมอีกอ้าวอ้าวเริ่มเริ่ม <laughs> เริ่มกวนแล้วกูว่า <laughs> โอเคโอเควัดเซิร์ฟนี้เริ่มกวนนะเออโอเคโอเคตอนแรกตอนแรกเหมือนจะดีเออตอนนี้เริ่มกวนแล้วครับผม มึงชักจะกวนเกินไปแล้วนะ เอ่ออันนี้มาโอเคเป็นขั้นบันไดนะครับผมซึ่งถ้าบอกว่าพี่เวฟด่าเซิร์ฟถ้าผมมีตอนไหนที่ผมว่าเซิร์ฟนี้หรือด่าเซิร์ฟนี้ว่าไม่ดีหรือไม่ดีไม่ดีตรงไหนก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมเป็นคือไงผมเป็นผู้เล่นมีสิทธิ์ที่จะ ออกความเห็นส่วนตัวว่าเซิร์ฟมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ทุบ แล้วก็เอาไม้ birch มาดิเอ้ยไม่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 เอาเป็นเอาเป็นบล็อกเลยดีกว่า ไอ เป็นลวดลาย อันน่ะ โอ้โหอะไรมันจะ peak ขนาดนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็ ใส่อันนี้ปิดไปเลยนะครับเราจะไม่เปิดมีหน้าตรงหน้าต่างนะบ้านเราจน เออไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ <laughs> โอเคโอ้โหโคตรเข้ากันอ่ะดูดิบ้านกูเข้ากันมาก โอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนี้อ่ะกูใส่ฐานบ้านหน่อยอ่ะโอเค อ่าอย่างน้อยก็มีช่องโหว่นิดหน่อย เออไม่ต้องมีเยอะนะครับ โอเค น่ะ โอ้โหอะไรจะพีคขนาดนี้นะ เอานี่มาเด้ ชึบ ปิดชึบชึบนี่เรียบร้อย นี่หรือบ้านบ้านหรือนี่ <laughs> เดี๋ยวนี่หรือบ้านบ้านหรือนี่เออนี่บ้านกูใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราต้องมาทำหลังคานะครับหลังคานี่ก็ต้องพิถีพิถันนิดนึง อ่าหลังคานี่ต้องสร้างแบบดูดีดูดีโอเคครับผมวิธีการสร้างนะฮะก็ให้เราวางจึ๊บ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 โอเคแค่นี้เราก็จะได้หลังคาบ้านแล้วครับอืมเหมือนบ้าน เอ็น พี ซี เลยกูสร้างเนี่ย โอ้โหดูสภาพบ้านเนี่ย เช็ดเด้ ใครมึงจะสร้างสวยขนาดนี้ไม่มีเกินผมแล้วครับตอนนี้โอเคเข้ามาในบ้าน นี่ ปึ๊บ โคตรประหยัดพื้นที่ โอ้โหอะไรมึงจะประหยัดขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวนะตัวครับโอเคครับผมตัวครับอยู่ตรงนี้หีบโอเคยัดของเก็บไป ไอ้สองเก็บไปอย่าให้เสียลูก อ่ะยัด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 เอายัดไปด้วย อืมกูปิดปุ๊บอ่าออกมาเดี๋ยวดูดิว่า แถวนี้จะมีอะไรให้เราโดหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันวันหนึ่งขอขยับขยับไมค์แป๊บโอเค ผมว่าเราต้องไปหาแร่ว่ะไอ้เราไม่มีแร่เลยนะเว้ย แร่จ๋า แร่จ๋าอยู่ไหนจ๊ะเดี๋ยวเราต้องขุดลงไปข้างล่างนะครับ step เดิม อ่ะไม่เป็นไรเรา set home ไว้ละเราสามารถขุดตรงได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นเป็นแบบเอาชีวิตรอด ไม่ควร <laughs> ไม่ควรขุดตรง เดี๋ยวร่วงลงไปตายนะครับผมถ้ามีลาวาอยู่ข้างล่างก็อันตรายเหมือนกันนะจ๊ะอืมแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบตายของไม่ตกก็ hardcore ไปเลยเออขุดตรงดิ่งเออทิ้งดิ่งลงสู่แผ่นดินใหญ่อะไรเงี้ย โอเคขุดไปเรื่อยๆ สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามกูอยู่บล็อกเท่าไหร่นะยี่สิบนะครับผมไลวี่แววเหล็กกูมาก เหล็ก เดี๋ยวนะ เหมือนก็ได้ยินเสียงลาวาแต่ก็ไม่ใช่แหละ เดี๋ยวนะผมว่าผมต้องปิดแอร์แล้ววะ แอร์ที่บ้านโคตรหนาวเลยไอชิบหายโอเค ไม่น่าจะเจอปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเจอไอ้ redstone เว้ยไอ้ อุ้ยทอง เฮ้ยทองโอ้พระเจ้าจอร์จนี่มันทองไอ้ตายเดอะซาร่าโอ้เอาไปทำไมวะ <laughs> เฮ้ยทองอุ้ยทองเฮ้ยเดี๋ยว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  ต้องขุดไปเรื่อยๆต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้โหทองสุดยอดมากครับผมตอนนี้เราเจอทองนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีใครเจอไปมากกว่าเรานะอุ้ยเจอเหล็กเว้ย เชด เชดโดเจอเหล็กว่ะเฮ้ยสุดยอด โอ้โหแหมมึงพูดอย่างจะอย่างกับเจอทอง <laughs> มึงพูดอย่างกับเจอทองโอเคเอ้ยเอาเหล็กมาครับผมกลับบ้านผมทับ home เลยทีนี้ค้างเล็กน้อยถึงปานไม่ไม่ไม่ค้างเว้ยแต่ว่ามันไอ้นี่ อ่ะอันนี้ไปเผาครับผมแล้วเราจะเอาเหล็กกับทองนะครับผมไปทำการขายที่ตลาดมืดเดี๋ยวนะกูไม่ได้จะเผามึงโอเคเราจะทำการเอาเหล็กนะครับผมกับทองไปเผาที่ตลาดมืดนะจ๊ะอือหือ ทุบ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 กระจายเนื้อที่ ทิ้งไปอะทิ้งไปทิ้งไป <laughs> ทิ้งไปโดยปริยาปริยาน เขาเรียกว่าเออช่างมาเถอะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะรอให้จนเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคแล้วก็มี redstone สิบอันนี้เอาไปขายด้วยนะ redstone สิบอันสิบสิบอันสิบอันอืมต้องพูดให้ถูกแหม่ปากกูนี่ลิ้นพันแล้วเกินให้ตายเถอะซาร่าโอเคได้สามอันเว้ย นี่มีกันเนี่ย สี่เอาเอาเอาห้าก็ได้อ่ะอย่างละห้านะครับเดี๋ยวเราไปขายที่ตลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลน item เลยนะครับผมเออเราต้องมาเอาเมล็ดข้าวไปขายด้วยอ่ะ อืมอ่ะอันเล็กๆน้อยๆก็ไปขายหมดนะครับผมเผื่อแบบมันจะมีแบบใครต้องการที่จะซื้ออืมซื้อไปปลูกอะไรอย่างเงี้ย อ่าแบบ ขี้ขี้เกียจเดินเดินหาเดินหาอะไรอย่างเงี้ยอ่า มีต้นไผ่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปขายด้วยนะครับ อืมอะไรขายได้กูขายหมดนะ <laughs> อะไรขายได้กูขายหมดอ่ะนะทีนี้ ทุบทุบเออไอ้เว้ยกระจุงกระจาย กระจายกระจายเอาข้าวมาลูกอืมตรงนี้มีเป็นอ้อยนะครับผม อ้อยมาห้าอันเว้ยตรงนู้นก็มีอ่ะแต่ขี้เกียจไปเอาตรงนั้นก็มี โอเคช่างมันกับเอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาก็ได้นะว่ะเอ้ยเอาห้าอันพอแล้วมั้งเออไม่ต้องไปเอาเยอะหรอก เดี๋ยวคนซื้อไปมันก็ไปกระจายตัวมันเอง โอเคครับผมได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับที่สปาวเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะมึงวิ่งเร็วกว่า สี่จี ประเทศไทยนะเนี่ยโอเค อ่าให้เรามาพิมพ์นะครับผม อะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์อะไรโอเคอันนี้แล้วก็ R K E T เหรอ C R A E E ดิ E T E E ป่ะ แล้วก็ตามด้วยนะครับผมจำนวนแล้วก็ราคานะครับผมอ้อยห้าอัน เราขายอยู่ที่สิบบาทนะครับผมอันละสองบาทจ้าเอ๊ะเจ๊เจ๊ขายไงวะ เฮ้ย มันบอกว่าอะไรอ่ะ อ๋อคือเราต้องใส่ราคาไปก่อนเหรอ ปึ๊บอ๋อต้องใส่ราคาไปก่อนนะครับเย็ดขายแล้วเว้ย อันนี้ iron นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขาย iron อ่าห้าอันเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวอันละอันละห้าบาทมีเจ็ดอันไม่ไม่มีห้าอันเดี๋ยวเราขายห้าอันยี่สิบห้าบาทนะครับผมปึ๊บ เอามันต้องสลับกันเหรอ ยี่สิบห้าห้าโอเค ไปแล้วครับแล้วก็ redstone นี่ อ่าสิบอันเหรอมันต้องใส่ไอ้นี่เหรอราคาก่อนเนาะ สิบอันสิบบาทครับผม <laughs> อันละบาทโอเคโอ้โหใครที่ซื้อนี่ขอบคุณมากอันนี้ก็ราคาน่าจะเท่ากันนะครับกับไอ้ เหล็กโอเคแล้วก็ตามด้วยเมล็ดข้าว อันละบาทเหมือนกันโอเคเราคือเว็บสายขายถูกนะจ๊ะอ่ะโอเคครับผมก็ <laughs> เรียบร้อยกับการขายของของเราแล้วก็เรียบร้อยกับเซิร์ฟเวอร์ที่ ผมไม่รู้ด้วยว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ ก็ใครที่อยากจะเล่นนะครับผมสามารถเข้ามาเล่นได้ที่ลิงก์ ไอ พี ด้านล่างเลยนะครับก็โปรโมทให้กับกันตรงนี้ฟรีๆนะครับผมทำถามว่าทำไมพี่เวฟถึงโปรโมทฟรี กูไม่มีคลิปจะลงนะฮะโอเคตามนั้น <laughs> ไม่ได้ซาบซึ้งอะไรหรอกคือไม่มีคลิปจะลงไปหาคลิปหาเซิร์ฟมาโปรโมทเฉยๆนะไอชิบหายถามว่าพี่เวฟรับโปรโมทไหมก็ก็รับก็ได้เออโอเคเดี๋ยวให้คนติดต่อไปไปติดต่อพี่เฟรมอ่ะเดี๋ยวพี่เฟรมก็ติดต่อมาหาผมเองอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe จะพูดสองรอบทำไมโอเคก็ไม่เข้าใจโอเคบ๊ายบายครับผมลาก่อนสวัสดีครับไปแล้วฮะ อยากจะลองเข้าไปในคุกอะ แอดมิน แอดมิน อยากโดนขังคุกอะ อืม อยากลองเข้าไปดูมันเป็นยังไง <laughs> อยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกกูว่ากูดีแล้วนะ อยากจะเข้าไปข้างใน เปิดให้หน่อยได้ไหม อยากจะทุบเข้าไปแล้วเกินตอนนี้ อยากจะโดนจับ มึงใครเนี่ย มึงแอดมินมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอาแอดมินเงียบเลย แอดมินบอกกูไม่อยากจะขังประชาชน เฮ้ย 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 เอาเว้ย ดึงหน่อย ไอ้เจ็ด กูโดนจับ <laughs> แค่เนี้ยนะ แค่เนี้ยนะ เออ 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 แค่นี้เหรอวะ